ได้จังยี่สิบบาทแล้วอะ
เร็ว
เทปไปหมดแล้ว
เดี๋ยวลองเพลงฟังก่อน
เพลงอะไรจ๊ะสาวสวนแตงนะ
เออเออ
เอาแต่เพลงเดียวก็พอแล้วมั้ง
เออ จัด
สาวสวนแตงหีแดงแต่เขียว หีก็มีนิดเดียวเรียกพี่ตั้งห้าหกพัน พอเข้าประกวดเทพีหียาวหีสั้น มันนะก็หีเหมือนกัน ผิดกันนะตรงที่โหนกนูน อย่างนี้ต้องกินยาลมตาช่างแรกกินแก้แต่พิการอาหารไม่ย่อยหมอยไม่ขึ้นกินแล้วไม่ทำลายต่อหีต่อแตดพวกที่เป็นโรครูรีบรูเตียบรูตันรูดันไม่เข้าโปรดใช้ยาตาระเบิดหีตาละสีถกควยบนหลังมาบอก บุตรหลานท่านไม่เติบไม่โตควรจะใช้นมตาแม่มแหดหีตาหมีถกควย ของชิ้นส่วนนี้จัดส่งไปที่สมศักดิ์มาลัยดิบท่านจะได้รับกระจับทองคำ
ไม่มีแล้ว